สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสมศิลป์แก้วบุราณ ในวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลในคลิปวิดีโอนี้ แล้วทำงานลงในสมุดส่งในไลน์นะครับนักเรียน
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสมศิลป์นะครับ ในวิชาสังคมศึกษานะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ก่อนที่จะเรียนในวิชาสังคมนะครับ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ครับ เตรียมสมุดดินสอสีปากกาไม้บรรทัดให้เรียบร้อย เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยครับ แล้วเรามาเรียนครับว่าวันนี้ครูสมศิลป์จะสอนเรื่องอะไร เตรียมอุปกรณ์เลยครับนักเรียน พร้อมเรียนครับ ครับพร้อมนะครับนักเรียน วันนี้นะครับครูสมศิลป์จะสอนเรื่องอะไรครับมาลุ้นกัน แต่ก่อนที่จะไปเรื่องใหม่นะครับ ขอทวนเรื่องเก่านิดนึงครั้งที่ผ่านมาครูสมศิลป์สอนไปแล้วครับ เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ในประเทศไทย นะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคใต้ และก็ตะวันตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ครบหมดแล้ว เรารู้สถานที่ท่องเที่ยวแล้ว รู้วิธีการแล้ว ต่อไปวันนี้นะครับครูสมศิลป์จะสอนเรื่อง การย้ายถิ่นฐานของมนุษย์หรือประชากร ทำไมต้องย้าย ย้ายเพราะอะไร ปัญหาที่ย้ายเพราะอะไร นะครับ เรามาดูกันนะครับ อ่ะ การย้ายถิ่นฐานนะครับ ของมนุษย์หรือประชากรเรานะครับ ก็คือการย้ายจากที่เดิมไปที่ใหม่ นะครับ ที่ดีกว่าเดิม อุดมสมบูรณ์กว่าเดิม การเดินทางสะดวก นะครับ ประกอบอาชีพได้เยอะกว่า นะครับ นี่คือการย้ายถิ่นฐาน มีปัจจัยง่ายๆดังนี้ครับนักเรียน นะหนึ่งเลยปัจจัยง่าย ปัจจัยจาก สภาพแวดล้อม นะสภาพแวดล้อม ก็คือสภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เช่น ดินทรุดตัว นะครับ ทะเลเซาะชายฝั่ง ภูเขาถล่ม แม่น้ำเดินผิดสาย ว่าไปนะครับต่างๆอยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีหรือย้ายถิ่นฐานนั่นเอง ต่อมาครับเกิดจากภัยธรรมชาติ เช่นเกิดพายุ น้ำท่วม สึนามิ ภัยต่างๆครับเราอยู่ไม่ได้ต้องหนีเหมือนกัน นะครับ นี่นี่คือการย้ายถิ่นฐานของมนุษย์เรานะของประชากรเรา นะครับ อีกอันนึงนะครับนะเขาบอกเกิดจากอะไรรู้ไหมนักเรียน ก็คือทรัพยากรที่เราใช้อยู่ มันทรุดโทรมมันเสื่อมลง เช่นเราเคยปลูกพืชได้กินเราปลูกพืชไม่ได้ ดินมันเสื่อม นะน้ำไม่มีไว้ไม่พอใช้ ดินเสื่อมน้ำไม่พอปลูกแล้วไม่ได้ผลผลิตอยู่ไม่ได้ก็ต้องย้ายหนีไป ย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆครับนักเรียน นะครับ ปัจจัยอีกหนึ่งอย่างครับที่สำคัญนะครับ ก็คือปัจจัยด้านมนุษย์สังคมแล้วก็วัฒนธรรม ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับนักเรียนทำไมถึงต้องย้าย ก็คือ ด้านของสังคมครับหรือวัฒนธรรมก็คือเกี่ยวกับเศรษฐกิจ เศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะครับมันจะไปดังในเมืองใหญ่ ในเมืองหลวงเมืองใหญ่สมุทรปราการก็ดังคนมาจากต่างจังหวัดเยอะแยะไปหมดอย่างเช่นปีใหม่กลับบ้านนะครับกลับเยอะมากพอเวลาตอนมาอยู่ก็มาอยู่สมุทรปราการอยู่กรุงเทพกัน นักเรียนสังเกตไหมครับเพราะว่าเศรษฐกิจดีกว่าบ้านเราต่างจังหวัด ย้ายมาอยู่ในเมืองกัน เพื่อทำเศรษฐกิจที่ว่าทำประกอบอาชีพนั่นเองนะครับนะการปัญหาอีกหนึ่งอย่างครับโจรเยอะ อาจจะมีโจรเยอะในต่างจังหวัดในที่ต่างๆนะมีโจรชุกชุมโจรเยอะมากเลยหรือเกิดโรคระบาด อยู่ไม่ได้ก็ต้องย้ายครับเหมือนสมัยก่อน นะครับอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับนักเรียนในการย้ายคือการที่ประชากรมาอยู่รวมกันเยอะๆหนาๆแน่นๆนะมาอยู่ด้วยกันเยอะๆปุ๊บทรัพยากรต่างๆตรงนั้นก็จะไม่พอใช้ก็ต้องย้ายหนีไฟไม่พอใช้น้ำไม่พอใช้อยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีครับนี่คือปัญหาต่างๆในการย้ายถิ่นฐานของมนุษย์เราหรือประชากรเรา เหมือนพ่อแม่เรานี่ครับมาจากต่างจังหวัด คนอีสานบ้างคนเหนือบ้าง มาอยู่ที่สมุทรปราการอยู่กรุงเทพเพราะอะไรก็คือต้องมาประกอบอาชีพ มาหาแหล่งที่ดีกว่ามีเงินเยอะกว่า นะครับนี่แหละคือปัญหาการย้ายถิ่นฐานครับแล้วเรียนมาดูครับว่ามีผลกระทบอะไรบ้างในการย้ายถิ่นฐานไปดูครับนักเรียน ครับนักเรียน นะเราเรียนรู้ไปแล้วครับปัญหาต่างๆในการย้ายถิ่นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งเอ่ยน้ำท่วมภัยธรรมชาติเยอะแยะไปหมดเลยครับนะเราต้องย้ายหนี นักเรียนคิดดูว่าถ้าเราต่างคนต่างย้ายจะมีผลกระทบอะไรบ้างในประเทศไทยของเรา นะครับนี่จะเป็นงานที่นักเรียนเราต้องทำลงสมุดเรียนจำนะครับแล้วฟังให้ดีนะครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับในการย้ายถิ่นฐานมีดังนี้ครับนักเรียน หนึ่งนะครับนักเรียนหนึ่ง ปัญหา คนว่างงาน คือไม่มีงานทำนั่นเอง เนื่องจากคนอยู่เยอะต่างคนต่างแย่งกันทำ ใครไม่ได้เรียนการศึกษาน้อย ขี้เกียจพูดง่ายๆนะครับไม่มีงานทำก็จะตกงานไม่มีงานทำว่างงานไม่มีเงินใช้ ก็ปัญหาโจรยาเสพติดก็จะเพิ่มมากขึ้น นี่ครับปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่คือผลกระทบนะครับคือคนว่างงาน ครับสองครับก็คือน้ำเสีย ต่างคนต่างอยู่เยอะน้ำเสียเน่าเหม็นไปหมดในสมุทรปราการเราก็มีเยอะครับ นะคลองตรงไหนจะแย่หมดเลยน้ำเน่าน้ำเสียอากาศเสียมลพิษอยู่แล้วหงุดหงิดเซ็งสมาธิไม่มีเรียนไม่รู้เรื่อง นะครับนี่คือปัญหาเยอะแยะหมดเลยนะครับต่อไปก็คือจราจรติดขัดรถติดไปหมดเลยซอยบ้านเรานี่ครับ ติดอะไรก็นักกันหนาก็ไม่รู้ตอนเย็นเนี่ยเวลานี้ครับสี่ห้าโมงเย็นออกไปไม่ได้เลยโรงงานเลิกโรงเรียนเลิก ชนกันรถติด วุ่นวาย ไม่รู้ไปทำอะไรกันจราจรติดขัดปัญหาเยอะไหมครับนักเรียนถ้าใครเคยเจอจะเจอเยอะวุ่นวายถ้าโรงเรียนเราเปิดนะครับหน้าโรงเรียนติดกันมั่วไปหมด นะครับรถติดไม่ไหว ต่อไปชุมชนแออัดครับบ้านใครอยู่ในชุมชนนะครับเคยนักเรียนเห็นไหมบ้านติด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 กันโอ้โห ไอ <coughs> ได้ยินสามบ้าน ปัญหาเยอะแยะทะเลาะกันบ้านนี้ได้ยินถึงหน้าปากซอย ชุมชนแออัดโอ้ทรมาน ปวดหัวปวดหัวครับนักเรียนนะนี่คือปัญหาครับอันสุดท้ายคือ ปัญหาคือแรงงานในท้องถิ่นเราในต่างจังหวัดไม่มี เนื่องจากประชากรมาอยู่ในไหนหมดครับในเมืองหลวงในเมืองกรุงในเมืองใหญ่หมด ต่างจังหวัดก็ไม่มีมีแต่พ่อกับแม่ตาสีตาสาอยู่ที่บ้าน ไม่มีใครทำอะไรก็ต้องอยู่แบบพอเพียงอย่างเดียว นะครับถ้าใครไม่มีแรงทำก็ต้อง เรียบร้อยครับไม่มีอะไรจะกินแน่นอน ปัญหานี่เป็นปัญหาของประเทศไทยนะครับ นะครูสอนนักเรียนจำได้ไหมพอจำได้ไหมครับปัญหาการย้ายถิ่นฐานมีผลกระทบเยอะมากเดี๋ยวครูจะให้เรียนทำลงในสมุดเป็นฐานความคิดเหมือนเดิมง่ายๆเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูครับง่ายๆคือปัญหา การย้ายถิ่นฐานมีอะไรบ้างง่ายๆแค่นี้เอง นักเรียนเตรียมสมุดเลยครับเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูบนกระดาน เตรียมสมุดเลยครับนักเรียน ครับนักเรียน มามาดูตัวอย่างครับครูสาธิตให้ดูครับง่ายๆทำเป็นผังความคิดง่ายๆครับนักเรียนทำในสมุดในวิชาสังคมนะครับง่ายๆมาดูตัวอย่าง ง่ายๆครับเหมือนเดิมเป็นผังความคิดเป็นต้นไม้นะครับโจทย์ตรงกลางครับง่ายๆนักเรียน ปัญหาในการย้ายถิ่นฐาน ปัญหาในการย้ายถิ่นฐานง่ายๆเลยตรงนี้นักเรียนจะวาดรูปใส่กระจัดการครับดูแลตัวเองเลยเอาให้เต็มที่ตกแต่งสวยงามครูเชื่อเรียนทำได้มันไม่ยากนะครับนี่ของครูยกตัวอย่างคือปัญหาการว่างงานของประชากร นะปัญหาการว่างงานของประชากรนี่คือในการย้ายถิ่นฐานมาอยู่ด้วยกันเยอะๆปัญหาเกิดแน่นอนครับแข่งขันในการทำงาน นะครับนะนี่ง่ายๆนักเรียนทำลงสมุดครูเชื่อทำได้ครับมันไม่ยาก เนาะนักเรียนเนาะเตรียมสมุดแล้วทำลงไปเลยครับดูตัวอย่างครูแล้วออกแบบให้สวยงามนะครับวันนี้วิชานี้ส่งมาแล้วดี ใครที่ยังทำไม่สวยทำให้สวยนักเรียนยิ่งทำดีคะแนนเต็มทำดีทำสวยทำถูกต้องนะครับตกแต่งดี เต็มแน่นอนครับนักเรียนครับคะแนนเทอมนี้นะครับโอเคครับนักเรียนทำงานเลยครับ ครับนักเรียน ดูตัวอย่างเรียบร้อยแล้วครับดูการสาธิตแล้วทำลงในสมุดหรือยังครับทำลงเลยนะครับนักเรียนทำงานลงเลยนะครับครูเชื่อไม่ยากเรียนทำได้แล้วปัญหาในการย้ายถิ่นฐานของประชากรเรามีปัญหาเยอะมากครับในประเทศไทยนะครับทำให้สวยทำให้ดีทำให้ถูกต้องนะครับทำในสมุด และส่งในอัลบั้มส้มสุขครับเดี๋ยวครูตั้งให้ นะครับมันไม่ยากนะครับครูเชื่อเรียนทำได้ครับตกแต่งให้สวยงามนักเรียนทำลงสมุดนะครับตั้งใจทำงานนักเรียนสำหรับเรื่องนี้วันนี้ชั่วโมงนี้ก็จบไปเท่านี้ส่วนชั่วโมงหน้าจะเรื่องอะไรครับมารอ นักเรียนรอติดตามเลยครับส่วนชั่วโมงนี้จบไปเท่านี้ครับนักเรียนสวัสดีครับ